สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงจันทร์ลอยของหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนวัดประดู่ฉิมพลีรุ่นที่ระลึก108 ปีนะครับผมจัดสร้างในปีพ.ศ. 2538 นะครับผมแต่ว่าที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่นี้ออกที่วัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ พระผงจันทร์ลอยของหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้นะครับผมก็ไม่ทันหลวงพ่อนะครับผมพ่อสร้างในปีพ.ศ. 2538 นะครับผม หลวงพ่อมรณภาพปีพ.ศ. 2524 นะครับผมแต่ว่าก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำเอามวลสารแล้วก็ผงพระปิดตาในรุ่นแรกๆนะครับผมมาผสมเยอะที่สุดนะครับผมรวมถึงผงพระเก่าพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมในตำนานนะครับผมมาจัดสร้างแล้วก็พุทธาภิเษกในวันที่ 5 มีนาคมปีพ.ศ. 2538 นะครับผมปลุกเสกพร้อมกันกับรุ่น108 ปีที่วัดประดู่ฉิมพลีเลยนะครับผม ขนาดความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ของผงจันลอยรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ2 เซนนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นรูปของพระพุทธในปางสมาธิราบนะครับผมนะฮะ ขัดสมาธิราบแล้วก็วางมือวางพระหัตถ์เหนือพระเพลานะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะใหญ่นะครับผม ตัวหนังสือด้านล่างเขียนหลวงปู่โต๊ะ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ความหนาก็จะอยู่ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผม เนื้อหามวลสารนี่ ลงกล้องส่องขยายนี่จะทราบได้ทันทีนะครับผมว่าไม่ใช่ เนื้อหามวลสารแบบพระใหม่ทั่วไปถึงแม้จะเป็นพระใหม่นะครับผมเพราะใช้ผงเก่ามาผสมเป็นจำนวนมากนะครับผม มีพระ ปิดตาในรุ่นแรกๆนะครับผมพระปิดตารุ่นปลดหนี้นะครับผมแล้วก็ ผงเก่าๆนะครับผมที่ หลวงพ่อหรือหลวงปู่โต๊ะนี่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นะครับผมในบรรดาแต่ละรุ่นนะครับผมที่ไม่ทันหลวงพ่อนี่นะครับผมก็ถือได้ว่ารุ่นนี้มีมวลสารเก่าเยอะที่สุดนะครับผม ก็เป็นของดีที่น่าใช้นะครับผมปัจจุบันนี้ก็ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นพระ ที่ราคาย่อมเยาแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับผม เนื้อหามวลสารการเล่นก็ไม่สับสนนะครับผมเพราะระบุไว้ชัดเจนว่าวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผม นี่ ผม ขออนุญาตขยายภาพให้ชมครับผมเห็นไหมฮะ เนื้อหามวลสาร ทุกอนูเนื้อนี่เรียกได้ว่ามีผงเก่ากระจายตัวอยู่เต็มไปหมดนะครับผม สำหรับใครที่บางครั้งทรัพย์หรือว่าปัจจัยนะครับผมไม่ ถึงที่ รุ่นที่หลวงทัน หลวงปู่หลวงพ่อนะครับผมก็มาใช้ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับผมอธิษฐานรำลึกคุณแล้วก็ อาราธนา ดูนะครับผมว่าเป็นของดี มีประสบการณ์จริงๆนะครับผมไม่แพ้กับ รุ่นใดๆที่ทันองค์หลวงพ่อเลยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ